วันนี้รายการเจาะข่าวเล่าความนะครับในช่วงทันโลกเศรษฐกิจอยู่ที่ศูนย์การค้าเกษร ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณสุภาดาวิจักรชัยวงศ์อยู่กับคุณชาญศรีวิกร สวัสดีครับคุณชาญครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คุณชาญเป็นประธานกรรมการศูนย์การค้าเกษร
ครับ
นะครับศูนย์การค้าเกษรนี่เข้ามานี่บรรยากาศ
ครับ
ไม่เหมือนประเทศไทยอะ
ฮะครับ
ฮะเป็นยังไงฮะ
คือคือหลักของการดีไซน์คือเราต้องการให้มีคุณภาพทางด้านความสะดวกความสะอาด
อืม อืม
นะครับอากาศที่นี่จริงๆแล้ว very fresh มากเพราะว่าเราดีไซน์มี fresh air injection เข้ามานะ
อ๋อ
ค่ะ
คือเราไม่ใช่ recycle air
แต่แต่ตรงนี้มันก็มีหลายส่วนส่วนที่เหมือนกับเป็นร้านค้าแล้วก็ส่วนกลาง
ใช่ครับ
ฮะตรงนี้มาทำให้โปร่งขึ้นมา
ครับครับเป็นเป็นหลักของการดีไซน์เพื่อทำให้เกิด
ฮะ เป็นเพราะ
เรื่อง visibility คือเดินมาปุ๊บสามารถเห็นหน้าร้านได้ได้ทั้ง
อ๋อ
ทั้งทั้งได้หมด
ได้ได้หมดเลยครับ
ไม่ใช่แค่อากาศนะคะคุณสุรนันท์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงสี
อืม อืม
ในเรื่องของเสียงเพลงเนี่ยก็แตกต่างด้วยนะคะ
ฮะแต่เป็นเพราะว่าของที่ขายเขาเรียกอะไรเป็นของภาษาชาวบ้านของมียี่ห้อป่ะ
ของของค่อนข้างไฮโซนะ
ครับ
ไม่ไม่เราอะไร
แต่ละยี่ห้อ
เขาเรียกว่า luxury brand
เขาเรียกอะไร
ค่ะ
luxury brand
luxury brand ครับ
แล้วก็ผมแอบคุยกับคุณชายเมื่อกี้นี้ว่าเป็นอะไรนะ branded property
ครับเราเป็นทางเกษรเราเราเราเป็นผู้พัฒนาแบรนด์ properties
ครับในในแบรนด์เหล่านี้เนี่ยมีแบรนด์ไทยแบรนด์ฝรั่งด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับมีทั้งแบรนด์ไทยแล้วก็แบรนด์ฝรั่ง
ฮะ ใครขายดีกว่ากัน
ต้องต้องเรียนว่าแบรนด์ฝรั่งขายดีกว่าในที่เกษรนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
แบรนด์ไทยเนี่ยก็ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับยอดขายแล้วเนี่ย
ครับ อืม
คือแบรนด์ฝรั่งเขาจะจะมากกว่าครับ
ครับ
ในภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
ครับ
การจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการมาเดินซื้อของในห้างเกสรพลาซ่าเนี่ยได้รับผลกระทบไหมคะ
ครับคือเราได้รับผลกระทบตอนช่วงเดือนเมษายนนะฮะเพลินเมษาเป็นช่วงที่ ลูกค้าไทยเนี่ยไม่อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว ก็คือจะไปเที่ยวสงกรานต์จะไป
ค่ะ
ครับ
เที่ยวหัวหินหรือไปต่างประเทศก็จะมีลูกค้าต่างประเทศต่างประเทศที่มาจะเข้ามา
ค่ะ
อืม
แต่พอปีนี้เนี่ยเกิดในเรื่องของตัว protest แล้วก็ลูกค้าที่เป็น พวก high end customer เนี่ย เป็นห่วงเรื่อง safety ความปลอดภัยก็เลยก็เลย
ค่ะ
cancel นั้นโรงแรมกับ
อืม
retail ก็กระทบนะครับ
แต่ได้เมื่อกี้คุณชายกระซิบบอกผมเริ่มกลับกันมาบ้างแล้ว
ค่ะ
เริ่มดีขึ้นแล้วฮะ
ฮะ
เริ่มเห็นมีทางต่างชาติเข้ามาเที่ยวมากขึ้น
อืม
โรงแรม occupancy rate นี่สูงขึ้น
อืม ความคาดหวังของนักท่องเที่ยวช่วงนี้เขาเขาเข้ามาแล้วก็คิดอะไรฮะ
คือผมคิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือจะมีการท่องเที่ยวเสมอ
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็เป็น part เป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นชีวิตประจำวันของเขาแล้วก็เมืองไทยก็เป็นมีเสน่ห์นะครับมีความความอยากมาท่องเที่ยวเขาก็ยังมีอยู่
ครับ เออ เออ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องที่ว่าเราจะจะทำให้เขามั่นใจได้ไงว่ามาเที่ยวนี้แล้วเขาหนึ่งปลอดภัยที่สองคือกลับบ้านได้
อ่ะ
แต่เขามาแล้วก็ก็ต้องการให้เกิดความสบายใจด้วยวันนี้เหตุผลหนึ่งคุณสุภาดาที่เรามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าทางคุณชาญแล้วก็ทางศูนย์การค้าเกษรเนี่ย
เชิญค่ะ
มีเป็นนิทรรศการหรือเป็นอะไรฮะ
ครับที่จริงแล้วจะเป็นนิทรรศการก็ได้ฮะ
อืม
เราเรียกว่าคอนเซปต์ของ Art of Time ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้เนี่ยคือเราเราใช้คอนเซปต์ของการที่ว่าเรียกว่าเป็น
เออ
Portrait ของ Identity คือ
เออ
ในส่วนของตัวการที่เป็นตัวคุณ
ค่ะ
อืม
นะครับเหมือนกับตัวคุณนี่คือ portrait
เออ
modernity ปีนี้เนี่ยเรานำ museum piece ของทางด้านนาฬิกาต่างๆ เข้ามาเป็น exhibit
อืม
ซึ่ง museum piece พวกนี้คือไม่ไม่ได้ขายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่จะถามเนี่ยคุณชาญคือดึงเข้ามาเนี่ยจัดอย่างเงี้ย
เรา ครับ
แล้วมีจัดอย่างนี้อีกหลายอย่างเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่ขายตรงๆ
ครับ
แบบบางแห่งที่เขาแจกคูปองกันเลยว่าลดราคาอะไรพวกนี้แบรนด์เนมทำไม่ได้เหรอ
คือแบรนด์นี้คือเหมือนกับการที่ที่ผมคิดว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยเขา
อืม
เขาทำมาเนี่ยเขาทำด้วยความ craftsmanship ด้วยคุณภาพเนี่ยเขาเรียกมีศิลปะเข้าไปอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็แต่ละ piece เนี่ยที่ทำมาไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มเหมือนกับแก้วพลาสติก
อ่าฮะ
คือแต่ละอย่างนาฬิกาบางเรือนใช้เวลาสองปี
ครับ
อืมค่ะ
นะครับฉะนั้นเขาไม่ได้มีความสามารถในการผลิตเป็น
ฮะ
mass ได้
ค่ะ
นั้นสิ่งที่เขาผลิตผลิตผลิตกรรมที่ขึ้นมาเนี่ยนวัตกรรมที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาให้คุณค่าก็เหมือนกับสิ่งที่ในการค่าดังกล่าวเนี่ย
ฮะ
ก็คือว่าเขาอยากให้ลูกค้าที่ที่ให้ที่รู้สึกมีคุณค่านี้เนี่ย
อืม
ในการที่จะ
อืม
treasure คือเก็บรักษา
ฮะ ฮะ
แล้วก็สามารถใช้กับชีวิตประจำวันของเรา
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
ก็สะสะท้อนแบรนด์อื่นๆด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมคุณชาญถึงมองว่านาฬิกากับศิลปะเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันคะหรือว่ามันสัมพันธ์กัน
คือเป็นเป็นทางด้านคือศิลปะเนี่ยถ้าเกิดเป็นในปีนี้เราใช้เรียกว่า fine art photography นะครับเป็นภาพของไอคอนเช่น มาริล มอนโร
ค่ะ
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ภาพของตัวออดรีย์ เฮปเบิร์น
อืมอืม
หรือกับดาราต่างๆที่เป็นไอคอนกับนักถ่ายภาพที่เป็นกูรูนะครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็ การเลือก printed ในกระดาษที่เขาเลือกในการทำ print พวกนี้
อ่า
ก็ต้องเลือกกระดาษพิเศษ
ฮะ
นะฮะตัวตัว die ในการทำมันเป็นกระบวนการของ
ครับ เออ
craftsmanship
อ๋อเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งตัว exhibition เนี้ย
ครับ
ก็ต้องเป็นเรียกว่า high end เหมือนกัน
ใช่ครับ ต้องให้เหมือนกันฮะ
อืม
เราเราอย่างเช่นในกลุ่มของตัว Fine Art เนี่ยเราได้มาจากจากทางด้าน
อืม
ยู เอส Gallery
ครับ
ค่ะ
ที่ที่ ยู เอส
ฮะ
แล้วก็บินมาทั้งชุด
อืมอืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Museum Piece ของนาฬิกาเนี่ย
ครับ
ก็มาจากแบรนด์ของนาฬิกา
ค่ะ
อ่า
นะครับยี่ห้อที่อยู่ในเกษรเนี่ยคือนำตัว Museum Piece มา exhibit นะครับในในกลุ่มนี้ที่จริงแล้วไม่ได้มาเขาไม่ได้ขายนะฮะแต่ให้เรามาชมว่า
ค่ะ
history ของแต่ละแบรนด์เนี่ยมันเป็นไง
อ๋อนี่ไม่ก็ไม่ได้ขายด้วย
Museum Piece ไม่ขาย
ทั้งทั้งภาพทั้งนาฬิกาไม่ได้ขาย
ภาพภาพมีมีบางภาพที่ขาย
ค่ะ
อืม
นะครับ
การจัดงานครั้งนี้ทางเกษรมีพันธมิตรไหมคะ
มีครับก็ work กับพันธมิตรของทางด้านพวกทางด้าน Hourglass พี เอ็น จี Hourglass Pendulum Swatch Group
ค่ะ
นะ Tag Heuer ต่างๆเนี่ยเป็นพันธมิตรด้วยกันนะครับ
อืมค่ะ
อืม ชักอยากไปดูแล้วคุณสุภาดาเดี๋ยวให้คุณชาญ พาไปดูไหมว่าตัวจริงๆเป็นยังไง
ค่ะ อยากเห็นเหมือน
นะครับ
ได้ครับ
กันค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ